Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมาทำ Pick a Deck ให้เพื่อนๆเล่นกันนะคะ ในหัวข้อ เขาคนนั้นนะคะ กับบุคคลที่ 3 ความสัมพันธ์ของเขาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ในตอนนี้เวลานี้เนาะ ความสัมพันธ์ของคนที่คุณรัก หรือคนที่คุณชอบ หรือคนที่คุณถามถึง หรือเป็นแฟนคุณสามีคุณก็ได้นะคะ กับบุคคลที่ 3 ความสัมพันธ์เขาเป็นยังไงกันบ้างนะ มี 3 กองให้เลือกนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 นะคะ เลือกกองที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ มาดูกองแรกกันนะคะว่า เขาคนนั้นนะคะ กับบุคคลที่ 3 ความสัมพันธ์ของเขาตอนนี้เขาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ดูแล้วห้ามอินห้ามซีเรียสนะ เพราะว่าเป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เป็นดวงส่วนตัวนะ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าคำทำนายจะออกมาดีหรือไม่ดีก็ ไม่ต้องคิดมากนะคะ ถ้าอยากรู้ความจริงก็คือต้องไปเช็คดวงส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ใบแรก The Moon นะคะ ใบต่อมา ไนท์ถือเหรียญค่ะ 7 ถ้วย 3 ดาบ แบบนิดนึงนะ เด็กถือดาบนะคะ ควีนถือถ้วย 4 ถ้วยนะคะ 8 ถ้วยค่ะ 8 ดาบ 4 ไม้เท้านะคะ ใต้สำรับเป็น อุ้ย แป๊บหนึ่งนะคะ ไพ่หล่น สเตรนนะคะ คือความสัมพันธ์ของเขากับบุคคลที่ 3 ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างมีความไม่ชัดเจน มีความเครียด มีความเสียอกเสียใจกันอยู่เนาะ เป็นพลังงานของความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนว่า แน่นอนอะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นตัวจริงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นตัวสำรองหรือเป็นบุคคลที่ 3 เข้าไป นะคะ เป็นลักษณะของในสถานการณ์เนี้ย คนที่เข้ามาดูบางคนนะ เป็นครอบครัวของเขาบางคนเป็นมือที่ 3 นะคะ เป็นลักษณะความสัมพันธ์เขากับบุคคลที่ 3 นะ ใช้คำว่าบุคคลที่ 3 ดีกว่านะคะ มีความตึงเครียด มีความอึดอัดใจ มีความกังวลใจ มีความเบื่อหน่าย มีความเซ็งนะคะ อยากออกมาจากความสัมพันธ์ อยากเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้น แต่ก็ยังเดินออกมาไม่ได้ นะคะ ด้วยเหตุผลบางประการ ด้วยความสัมพันธ์บางอย่างที่ยังคงติดค้างคากันอยู่ อาจจะเป็นเรื่องภาระหนี้สิน เรื่องความรับผิดชอบนะคะ หรือด้วยเรื่องการเงินการทองอะไรต่างๆ ที่คนคนนี้ยังตัดสินใจเลือกไม่ได้ นะ เป็นความรู้สึกของคนที่มันมีความเบื่อ สี่ถ้วยคือความเบื่อหน่าย ความเซ็ง ความซังกะตาย อยากจะถอยออกมาแต่ก็ยังถอยไม่ได้ อยากจะเดินจากมาก็ยังเดินจากมาไม่สุด 8ถ้วยนะคะ เป็นลักษณะของการที่เขาน่าจะมีการหันหลังให้กัน อยู่ในสถานการณ์คือแน่นอนว่ามันเป็นในเรื่องของรักสามเศร้ามีกัน3คนนะ 3ดาบ อึดอัดใจ เครียด กังวลใจ เสียใจ เจ็บใจนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ มีอีโก้ใส่กัน ไม่ได้มีความโรแมนติกกันสักเท่าไหร่ แต่ถามว่าเขายังคงมีความรัก มีความรู้สึกดีๆที่มั่นคงต่อกันไหม อันเนี้ยปฏิเสธไม่ได้ว่ายังคงมี ถึงแม้ว่ามันจะเป็นความเบื่อหน่ายก็เถอะนะคะ แต่ว่า ควีนถือถ้วยเป็นไพ่ของความรักนะคะ แล้วก็สี่ไม้เท้าเป็นไพ่ของความมั่นคงที่ยังคงรู้สึกมีความมั่นคงต่อกันอยู่ แต่เพียงแค่ว่าแน่นอนว่ามัน มีความรู้สึกนึกคิดที่อยากจะจบ อยากจะตัด แต่มันยังไม่มีไพ่ของการจบ ยังไม่มีไพ่ของการตัด นะคะ เพราะฉะนั้น นะ จริงๆแล้วจะบอกว่าเขากับบุคคลที่3เนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่า มีความรักพร้อมกับความกล้ำกลืนฝืนทนอยู่ในความรู้สึกตรงนั้นด้วย มันไม่ได้เป็นความสุขแบบ 100% มันไม่ได้เป็นความสุขที่ มันอิ่มเอมใจสักเท่าไหร่ แต่มันเป็นความจำเป็นที่จะต้องอยู่ด้วยความรับผิดชอบ อยู่ด้วยภาระหน้าที่ อยู่ด้วยเหตุผลบางประการที่ยังคงติดค้างคาราคาซังกันอยู่ ที่ยังจบกันไม่ได้ นะคะ นี่ก็คือเป็นพลังงานของความสัมพันธ์ของเขาสองคนนะ ว่า เขารู้สึกแบบไหนกันอยู่ เขาเป็นยังไงกันอยู่ นะคะ ก๊อฟจะดูแค่เป็น topic ไม่ได้ยาวมากนะคะ เพราะเรามาดูความสัมพันธ์เขา แล้วก๊อฟก็จะไม่ได้ไปดูบทสรุปนะว่าเขาจะเลิกกันหรือจะอะไรหรือเปล่าเนอะ เพราะว่า ก๊อฟรู้ว่าคำตอบไม่ว่าจะออกมาแบบไหนอ่ะ มันเสียใจกันทุกฝ่ายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่ทำ topic ในหัวข้อที่มันมีในเรื่องของ3คน3เศร้าแบบเนี้ย ก๊อฟก็จะดูแค่ความเป็นมาเป็นไปแนวโน้มความสัมพันธ์หรือว่าความคิดความรู้สึกของเขาเท่านั้น นะคะ คือตอนนี้ไม่ได้มีความสุข นะ เป็นความรักที่มีความผสมกับความเบื่อ เซ็งชีวิตอะไรประมาณนี้ แต่ก็ต้องยังคงต้องอยู่ นะคะ ด้วยภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ ด้วยหน้าตาทางสังคมด้วย บางคนก็มีกิจการร่วมกันเนาะ บางคนก็ลงทุนร่วมกัน บางคน อยู่กันเพื่อหน้าตาทางสังคมด้วยนะคะ หรือภาระเลี้ยงดูลูกบุตรครอบครัว หรือแม้แต่กระทั่งคนที่เขาไปมีมือที่3 เขาก็อาจจะเป็นความรักที่ยังคงดูแลกันอยู่ มันเหมือนกับว่าบุญยังไม่หมดต่อกันนะคะ วิบากกรรมยังคงมีร่วมกันอยู่ มันก็ยังเลิกกันไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย นะ ก็อันนี้ก็คือกองแรกนะคะ ความสัมพันธ์ของเขาเป็นประมาณนี้นะ ทีนี้เดี๋ยว <coughs> ก็ขอเปิดให้ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณหน่อยดีกว่าเนาะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว แต่ก๊อฟจะไม่ดูนะคะ ว่าเขาจะเลือกใครอะไรประมาณนี้นะ ก๊อฟจะดูแค่ว่าเขารู้สึกยังไง กับอีกคนแล้วก็กับคุณนะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ 9 ถ้วยนะคะ 1 เหรียญ Tower นะคะ <coughs> Knight ถือเหรียญค่ะ The Empress แป๊บนึงนะ 7 ดาบนะคะ 2 ดาบค่ะ 10 ดาบ 6 ไม้เท้า อันนี้ขอเก็บนะ เพราะว่าใบนี้หยิบมาใบแรกนะคะ ใต้สำรับ อันนี้หงายซะงั้นน่ะ โอเค 8 เหรียญนะคะ เป็นไพ่ใต้สำรับ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ นะคะ คล้ายคลึงกันเลย <chuckles> แต่ของคุณเนี่ย คือเขายังมองว่าคุณเป็น The Empress ของเขา คือเขามองว่าคุณเป็น The Empress อะนะ ก็ไม่รู้หรอกว่าคนที่เข้ามาดูเป็นคนแรกหรือเป็นบุคคลที่3 เป็นตัวจริง หรือว่าเป็นคนในความลับหรือว่ายังไงนะ แต่เขามองว่าคุณคือ The Empress ก็คือเหมือนกับ เป็นภรรยาเป็นสามีเขา เป็นครอบครัวเขา 4 ไม้เท้าขยายกับ The Empress คือไพ่ครอบครัว คือไพ่ของการที่คนคนนี้ยังคงมองคุณเป็นคนในครอบครัว ยังคงมีความมั่นคงต่อคุณนะ 1 เหรียญ 9 ถ้วยยังคงมองคุณเป็นความสุขของเขา แต่ว่ามันมีทั้งไพ่ Tower 7 ดาบ 2 ดาบ 10 ดาบเหล่านี้ เป็นไพ่ของการที่มันอาจจะมีการพังการจบ กันไปนะคะ แล้วก็ มีลักษณะของการแอบทำอะไรที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน ที่เขาพังกับคุณไปทำร้ายจิตใจคุณ อันนี้หมายถึงคนที่คุณมาถามถึงแฟนคุณนะ ตอนนี้เป็นเรื่องราวของคุณกับเขาแล้วนะ เมื่อกี้เรื่องราวของเขากับมือที่3 กับบุคคลที่3นะคะ ตอนนี้ เขารู้สึกเขาอยากจะกลับมาเอาชนะใจคุณ อยากกลับมาเป็นครอบครัว อยากกลับมามีคุณอีกครั้งหนึ่ง เขากำลังพยายามอยู่ นะคะ เขาอยากให้อะไรก็แล้วแต่ที่มันพังไปแล้วที่มันจบไปแล้วอะ อยากมีโอกาสที่จะได้กลับมาในความสัมพันธ์แล้วแก้ไขทำให้มันดีขึ้น แต่ถามว่าเขาจะทำได้แล้วหรือยังนะคะ ต้องรอก่อนนะ เพราะว่า ด้วยไพ่ยังเป็น2ดาบอยู่ คือเขายังตัดสินใจไม่ได้ เป็นความคิดที่เขาอยากจะทำแต่ยังตัดสินใจทำไม่ได้ ยังเคลียร์ตัวเองไม่ได้ ยังเคลียร์กับบุคคลที่3ไม่ได้ นะคะ แต่มีความคิดว่า ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะกลับมาทำให้เป็นครอบครัวมีความรักมีความสุขเหมือนเดิม เขายังคงมองคุณเป็นคนที่ดีที่สุดอะ ยังเป็นคนที่ยังคง เป็นเหมือนกับบ้านของเขา เป็นเหมือนกับ ภรรยาเขาสามีเขาที่ไม่ว่าจะยังไงเขาจะไปพลั้งเผลอเผลอไผลอะไรยังไง คือเขาก็ยังมีคุณ นะคะ ที่อยู่ในใจเขาเป็นคนแรกเป็นที่1นะ นี่ก็คือเป็นความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ ก๊อฟจะไม่เปิดไพ่อื่นให้นะคะ ก๊อฟจะดูให้แค่นี้นะ เขาอยากจะไปต่อ อยากจะสานสัมพันธ์ เขายังอยากที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์ไปกับคุณและยังอยากกลับมาแก้ไขอยู่ในความสัมพันธ์นี้ อะไรที่มันพังอะไรที่มันจบอะไรที่เขาทำให้คุณเสียใจอ่ะ คนคนนี้กำลังรู้สึกในช่วงของแบบคนที่กำลังสำนึก นะคะ รู้สึกได้แต่ถามว่าจะ take action หรือยัง เกือบแล้ว ใกล้ที่ take action ที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้มันเป็นรูปเป็นร่าง หรือกำลังที่จะพยายามเคลียร์ตัวเองอยู่ นะคะ ตอนนี้เวลาเนี้ยเหมือนกับถูกปิดหูปิดตาไปหมด แต่ใจยังมั่นคงต่อคุณนะ ประมาณนี้นะคะ ก็คือถือว่าไพ่ดีนะ ไพ่สรุปถึงแม้ว่าที่ผ่านมามันจะพัง มันจะจบ มันจะถูกแทงข้างหลังจนแบบยับเยินอะแต่เขาก็คิดที่อยากจะกลับมาเอาชนะใจคุณ 6 ไม้เท้า ขยายไพ่คิงถือเหรียญ The Empress ขยายไพ่ 4 ไม้เท้า นะคะ แล้วก็ไพ่ 8 เหรียญเป็นไพ่ของการที่เขาจะมีการ take action หรือมีการพัฒนาตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ ประมาณนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดกับคุณนะ ขอให้โชคดีมีความสุขนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวก็ แอดไลน์ lida_tarot เข้าไปได้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูกองที่ 2 กันนะคะ ว่าเขาคนนั้นกับบุคคลที่ 3 เขาเป็นยังไงกันบ้าง ความสัมพันธ์เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ความสัมพันธ์ของเขากับบุคคลที่ 3 เขาเป็นยังไงกันบ้างคะ 3 ไม้เท้านะคะ 3 เหรียญ 10 เหรียญนะคะ ดูแล้วห้ามเครียดนะ ห้ามอิน ห้ามซีเรียสนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครทั้งสิ้นนะคะ ถ้าอยากรู้ความจริงต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นพลังงานรวม นะคะ อย่าคิดมากเนาะ 7 ถ้วยแล้วก็ The World นะคะ Justice ค่ะ High Priestess เด็กถือดาบนะคะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ 6 ดาบนะคะ Six of Swords และใต้สำรับเป็น Ten of Cups นะ เขากับบุคคลที่ 3 กองนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะยังคงมีความสุขกันอยู่ ยังคงมีความรัก ยังคงมีความ อยากที่จะพัฒนาไปต่อด้วยกัน นะ ไม่ว่าบุคคลที่ 3 ที่คุณเข้ามาถามถึงอ่ะ จะเป็นมือที่ 3 ก็ได้ หรือจะเป็นภรรยา หรือเป็นคนของเขา หรือเป็นสามีเขาที่เป็นครอบครัวตัวจริงอยู่ก็ได้นะ แต่ พลังงานนี้คือของเขากับบุคคลที่ 3 นะคะ บางคนก็คือว่าเขากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวเก็บเงินเก็บทองเก็บหอมรอมริบนะคะ หรือกำลังคิดที่จะสร้างอะไรที่มันเป็นรูปเป็นร่าง อย่างเช่น การสร้างบ้านสร้างช่องการซื้อที่ดินหรือการซื้ออสังหาริมทรัพย์ การสร้างอะไรที่มันเป็นรูปเป็นร่างในลักษณะของความมั่นคงในชีวิต นะคะ ถ้าไม่ได้เป็นการซื้ออสังหาริมทรัพย์ หรือเป็นการซื้ออะไรที่แบบ เป็นของชิ้นใหญ่ ก็หมายความว่าเขากำลังช่วยกัน พัฒนาความสัมพันธ์ช่วยกันเก็บเงินเก็บทองทำธุรกิจอะไรต่ออะไรไปด้วยกันกำลังพยายามที่จะเติมเต็มความสุขของกันและกันนะคะกับบุคคลที่3นะแต่ในขณะเดียวกันก็มีบ้างความรู้สึกที่เขาแบบ มีความกังวลใจมีความไม่สบายใจนะคะเพราะมีไพ่ High Priestess ขึ้นมาเป็นไพ่ลักษณะของคนที่ มีความอึดอัดใจบางอย่างแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นความเครียดนะเหมือนเขาดูแลกันได้เป็นอย่างดีเหมือนเขาเองคนของคุณน่าจะดูแลอีกฝ่ายหนึ่งได้เป็นอย่างดีในขณะเดียวกันก็อาจจะดูแลคุณได้เป็นอย่างดีด้วยเช่นกัน เหมือนพยายามดูแลทั้งในเรื่องของการเงินการทองชีวิตความเป็นอยู่ นะคะหรืออาจจะ กำลังอยู่ในช่วงเวลาของการ ทำอะไรบางอย่างไม่ว่าจะเป็นการเดินทางการไปท่องเที่ยวนะคะต่างประเทศหรือแม้แต่กระทั่งการเดินทางไปท่องเที่ยวในต่างจังหวัดต่างอำเภอไปพักผ่อนอะไรประมาณนี้ก็ได้นะ6ดาบกับขยายกับ The World อะไรประมาณนี้ นะคะเป็นลักษณะของคนที่ พยายามที่จะประคับประคองไปด้วยกัน พยายามที่จะเริ่มต้นกันใหม่พยายามที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันอะไรประมาณนี้ นะคนของคุณกับมือที่3เอ้ยไม่ใช่กับมือที่3สิกับบุคคลที่3ใช้คำว่าบุคคลที่3นะคะเหมือนเขากำลังทำในสิ่งที่ถูกต้องอ่ะคนของคุณเขาอาจจะรู้สึกสำนึกผิดรู้สึกอะไรบางอย่างที่แบบมันเกิดขึ้นมาตื่นรู้ขึ้นมาแล้วเขาอยากที่จะแก้ไขให้ความยุติธรรม นะคะกับคนคนนั้นก็ได้ Justice เนี่ยเป็นไพ่ของการไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกระบวนการเกี่ยวกับทางกฎหมาย การหย่าร้างการจดทะเบียนสมรสแต่พลังงานไม่ได้เป็นการหย่าเป็นลักษณะของการที่เป็นเรื่องทะเบียนสมรสมากกว่าหรือการทำอะไรที่แบ่งสมบัติพัสถานจัดการมรดกอะไรเหล่านี้ก็เป็นไปได้ นะคะที่เขากำลังทำดำเนินการมีเรื่องเงินมีเรื่องบ้านมีเรื่องความมั่นคงเข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะเป็นพลังงานของคนที่กำลังร่วมกันสร้างกำลัง มอบสิ่งดีๆให้กันมากกว่า นะคะ เพราะว่าไพ่ที่มันเป็นลักษณะของการแบบ เสียอกเสียใจหรืออะไรประมาณนี้มันยังไม่ได้มีขึ้นมานะคะ นี่ก็คือเป็นพลังงานของเขากับบุคคลที่3ทีนี้เรามาดูพลังงานของความรู้สึกของคนนั้นที่เขามีต่อคุณกันบ้าง นะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างเนาะ จะไม่ได้เปิดไพ่ขยายอะไรให้นะคะจะดูแค่ความรู้สึกเท่านั้นนะ ต่อมาที่เขามีต่อคุณนะคะ5ดาบค่ะ3เหรียญ Strength นะคะ7ดาบ10ดาบ Wheel of Fortune นะคะ 8ถ้วยค่ะ 9ไม้เท้า คิงถือถ้วย 1เหรียญนะคะ ใต้สำรับเป็น ของคุณก็ คือเอาจริงๆนะ คนคนนี้ดูพลังงานเขาท่าทางน่าจะเป็นคนที่พยายามดูแลทุกๆฝ่ายให้ดีที่สุดอะ เหมือนเป็นคนที่พยายามดูแลเรื่องการเงินการทองความเป็นอยู่ เพราะว่าไพ่พลังงานของคุณก็ดีเหมือนกัน แต่ก็เจ็บเหมือนกัน เจ็บปวดหนักเหมือนกันเนาะ นะคะ เป็นพลังงานของคนที่ เขาเองอะความคิดที่เขามองคุณ เขาก็มองคุณเหมือนกับเป็นคนในครอบครัวเหมือนกัน เหมือนกับคนเมื่อกี้เลยนะคะ เหมือนกับบุคคลที่3เลย แต่เพียงว่าคุณอาจจะเจ็บหนักมากกว่าคนคนนั้น เจ็บหนักในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการถูกทิ้ง ถูกเท ถูกแทงข้างหลัง บางครั้งก็ถูกมองข้าม บางครั้งก็ถูกหันหลังให้ บางครั้งก็ดูแบบเหมือนกับเขาเย็นชาเฉยชา ไม่ค่อยใส่ใจหรืออาจจะไม่ได้ดูแลคุณเท่าที่ควร แต่เขาก็ยังคงมองคุณเป็นคนในครอบครัว เขาก็ยังคงมองคุณเป็นคนในครอบครัวเขา ไม่ว่าจะเป็นสามีเป็นภรรยาอะไรก็ตามแต่ นะคะ เพียงแค่ว่าบางทีการดูแล อาจจะดูแลนั่นแหละ แต่ก็ไม่ได้ดูแลเท่ากับอีกฝั่งหนึ่งกับบุคคลที่3เมื่อกี้ นะคะ มันมีพลังงานของความเสียใจ มันมีพลังงานของคนที่แบบ เหมือนถูกทิ้งไว้กลางทางอะ เหมือนกับว่า เรื่องเงินเรื่องทองก็อาจจะไม่ได้ดูแลอะไรมาก เพราะว่ามีไพ่เหรียญมาขยายกับไพ่10ดาบ นะคะ อาจจะทิ้งให้คุณต้องรับผิดชอบภาระหน้าที่ดูแลครอบครัวอยู่ตามลำพัง นะคะ หรือทิ้งคุณไว้ข้างหลังตามลำพัง เหมือนเขาปล่อยทุกอย่างมันเป็นไปตามโชคชะตา แล้วแต่โชคชะตากำหนดอะไรประมาณเนี้ย นะคะ พลังงานไพ่ที่เขามีความรู้สึกต่อคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ เป็นลักษณะของคนที่ ยังคงรู้สึกนะว่าก็คือครอบครัว แต่มองคุณเหมือนเป็นของตายมากกว่า รักไหมก็รัก แต่ก็ยังคงมีอะไรปิดบังแอบแฝงซ่อนเร้นมีความเหลื่อมล้ำกับอีกฝ่ายหนึ่ง นะคะ support เรื่องการเงินได้บ้าง เป็นบางครั้ง แต่ไม่ได้มากเท่ากับคนเมื่อกี้ นะคะ ไม่มากเท่ากับบุคคลที่3นะ พลังงานพวก10ดาบ 9ไม้เท้าอะไรเหล่านี้มันมาตกอยู่ที่ไพ่พลังงานของคุณ8ถ้วย คือคนคนนี้ถึงแม้ว่าเขาอาจจะดูเหมือนกับบางครั้งเขาหันหลังให้คุณ แต่จริงๆแล้วเขาก็ยังคงมีความรู้สึกดีกับคุณนะ ยังคงมีใจที่ยังคงไม่อยากทิ้งคุณนะคะ แต่ก็อาจจะดูแลดีบ้างไม่ดีบ้าง นะคะ แต่ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่10ถ้วยนั่นหมายความว่า ยังไงก็แล้วแต่อะ คนคนนี้ก็ยังจะมีคุณ อยู่เป็นหนึ่งในคนในครอบครัวของเขา เหมือนกับว่าเขาก็จะไม่เลือกตัดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลย แต่แค่การดูแลมันจะแตกต่างกันเท่านั้นเองกับอีกฝ่ายหนึ่ง นะคะ ในบางคนนะ กองเนี้ย คนที่เข้ามาถามเป็นบุคคลที่ เป็นคนที่เข้ามาดูเนี่ย พลังงานเหมือนกับอดทนกับคนคนนี้มามากเลยนะคะ เจ็บแล้วเจ็บอีกแสนสาหัสแบบโดนแทงจนพรุนน่ะ แต่คุณก็ให้โอกาสให้อภัยเขา นะคะ เพราะบางทีเขาก็กลับมาดูแลคุณบ้าง กลับมา take care คุณบ้าง กลับมาเอาใจใส่คุณบ้าง ถึงแม้ว่าจะทำดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่เขาก็อาจจะมีการเหมือนกับ ยังไม่ได้ทิ้งคุณแบบหายไปเลยอะไรประมาณเนี้ย นะคะ ความรู้สึกก็ยังมีกับคุณอยู่นะ นี่ก็คือเป็นความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ แต่ไม่ต้องเครียดนะคะ บอกแล้วว่า มันเป็นพลังงานรวมเนาะ ถ้าอยากเช็คพลังงานส่วนตัวต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ เพราะอันนี้มันเป็นการแบบเหมือนเป็นการสุ่มดวงเอาอะค่ะนะคะ อาจจะมีตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะ ประมาณนี้นะคะ ก็โชคดีมีความสุขนะคะ ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ให้ก๊อฟด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูกองที่ 3 กันนะคะ ว่าเขาคนนั้นนะคะ กับบุคคลที่ 3 ความสัมพันธ์เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้เวลานี้นะ ดูแล้วห้ามอินห้ามซีเรียสนะคะ เพราะว่าเป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ ใบแรกนะคะ 4 ถ้วยค่ะ 6 ดาบนะคะ The Wheel of Fortune นะคะ Knight ถือเหรียญ 5 ดาบนะคะ 7 ไม้เท้า Strength ค่ะ Queen ถือดาบ 3 ดาบนะคะ Hangman ใต้สำรับเป็น เด็กถือดาบค่ะ ความสัมพันธ์ของเขากับบุคคลที่ 3 เป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้เวลานี้ดูเหมือนว่า เขาทั้งสองคนค่อนข้างที่จะแบบ มีความเบื่อใส่กันนะ มีเหมือนกับปิดกั้นใจ ปิดกั้นความรู้สึก เริ่มมีกำแพงเข้าหากัน ชีวิตความเป็นอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่ เริ่มมีความทุกข์ นะ เริ่มมีความรู้สึกแบบมันเริ่มล่องลอยอะ ปล่อยไปตามโชคชะตาแล้วอะไรประมาณนี้ Wheel of Fortune เหมือนใครคนใดคนหนึ่งอยากจะตัด อยากจะจบ อยากจะเคลียร์ เพราะมันเสียใจ ไม่อยากอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้า 3 ดาบขยายกับไนท์ถือเหรียญนะคะ ใครคนใดคนหนึ่งอยากจะไปจากตรงนี้ แต่ก็ยังคาราคาซังยังตัดสินใจไม่ได้ยังคงมีปัญหาอยู่ มีปัญหากัน มีการทะเลาะกัน มีการบาดหมางใจกัน มีความรู้สึก มีคำพูดอะไรที่ไม่ดีใส่กัน ตอนนี้ความสัมพันธ์เขาทั้งคู่เหมือนกับล่องลอยอะค่ะ นะคะ ไม่มีจุดหมายปลายทาง ไม่มีความมั่นคง ไม่มีความแน่นอน ยังไม่มีอนาคต นะคะ Six of Swords อยู่บนบอลลูน เหมือนกับ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่มีทิศทาง ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน นะคะ Hangman เป็นความสัมพันธ์ที่หยุดนิ่ง หยุดชะงัก 3 ดาบ มีความเสียใจ มีความไม่สบายใจ มีความรู้สึกแบบ ไม่ค่อยดีต่อกันสักเท่าไหร่ ใครคนใดคนหนึ่งเริ่มหมดแรงแล้ว เริ่มอ่อนล้า เริ่มเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้แล้ว นะคะ มีกำแพงแล้วด้วย เหมือนกับเขากำลังมีข้อตกลง หรือกำลังมีการตัดสินใจบางอย่างอยู่ เหมือนกับว่า จะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ หรือว่าจะเอายังไงกันต่อในความสัมพันธ์เนี้ย เป็นลักษณะความสัมพันธ์ของคนที่ คบกันโดยที่ยังไม่ได้คาดหวังถึงเรื่องอนาคตกันมาก เป็นความสัมพันธ์ที่ใครคนใดคนหนึ่ง มีความแบบเนี่ยนั่งกอดอกไม่อยากรับรู้ไม่อยากอะไรแล้ว วางทิ้งแล้วอะ วางถ้วยไว้แบบเนี่ย แล้วแต่เลยอีกถ้วยหนึ่งก็วางอยู่ข้างบน ยังไม่อยากรับ แล้วก็ยังไม่อยากส่งมอบความรู้สึกดีๆ แล้วก็ยังไม่อยากที่จะรับความรู้สึกดีๆจากคนคนนั้นด้วยเช่นกัน นะคะ เหมือนเขารู้สึกว่า ตอนนี้เวลาเนี้ยอยากอยู่เฉยๆ อยากอยู่นิ่งๆ อยากอยู่กับตัวเอง อยากอยู่กับความคิด อยากใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากกว่า ยังไม่ได้โฟกัสกันถึงเรื่องอนาคตเลยนะคะ คู่นี้นะ บุคคลที่3กับคนของคุณที่คุณถามถึง เพราะฉะนั้นเป็นช่วงเวลาที่มีความเบื่อหน่าย มีความเซ็ง มีความแบบเหนื่อยล้า อยากจะจบ อยากจะตัด แต่ก็อีกคนนึงก็พยายามที่จะจูงมืออะ พยายามที่จะแบบ ขอโอกาสอะนะคะ อยากจะไปต่อลองกันอีกสักตั้งไหม ลองไปต่อกันก่อนไหม แต่อีกคนนึงก็เบื่อกับการที่ความสัมพันธ์มันดูไม่มีอนาคต มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบไม่ก้าวหน้าไม่พัฒนาเดินหน้า3ก้าวถอยหลัง2ก้าวอะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่าปัญหามันเกิดขึ้นระหว่างเขา2คน นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ค่อยมีความสุขกันสักเท่าไหร่ในช่วงเวลานี้นะ ทีนี้เรามาดูกันว่า แล้วความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ ที่มีต่อคุณน่ะ เขารู้สึกยังไงบ้างนะ ก๊อฟจะเปิดแค่ ไพ่ทาโร่เท่านั้น ก๊อฟจะไม่ได้เปิดไพ่ออราเคิลสรุปใดๆให้ทั้งสิ้นนะคะ มาดูกันนะคะว่า แล้วความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเขารู้สึกยังไงบ้าง ใบแรกนะคะ ควีนถือไม้เท้า 2ถ้วยมาเลยค่ะ ยังลืมคุณไม่ได้ 6ถ้วยก็มา Hermit นะคะ The Moon 5ไม้เท้า Tower นะคะ 6ไม้เท้าค่ะ 5ถ้วย และ 4เหรียญนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็น Strength ก็มาเหมือนกันเลย คือคนคนนี้ตอนนี้เหมือนระห่อระเหี่ยใจอะเนาะ เหมือนเหนื่อยอะ เหนื่อยอยากยอมแพ้ อยากเหลือแค่คนเดียว อยากกลับมาหาคุณ อยากจบกับทางนั้น แล้วก็เหมือนกับ เป็นลักษณะของคนที่ เนี่ยควีนถือไม้เท้าขี่ม้ามาแล้วอะค่ะ นะคะ อยากจะกลับมาคุย อยากที่จะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา Tower สำหรับเนี้ยเป็น Tower ที่ยังพังไม่ทั้งหมดนะ เป็น Tower ที่พังแค่บางส่วน มันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์คุณอะ มันยังไม่ได้จบแบบยังไม่ได้พังทลายลงคลืนโดยที่ไม่มีโอกาสที่จะกลับ มาเติมแต่งหรือว่าจะมาสร้างใหม่อะไรประมาณนี้ มันยังสานต่อกันไปได้ เขายังมีความผูกพันทางจิตวิญญาณกับคุณนะคะ เขารู้สึกว่าถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะจบกันลงมีปัญหากันไปทะเลาะกันไปหรือห่างกันไปเงียบกันไปใดๆก็ตามแต่ แต่คนคนนี้เห็นไหมคะสองถ้วยยังมีดวงจิตผูกพันนะคะ เหมือนหยินหยางอะยังคงลืมกันไม่ได้ยังทิ้งกันไม่ได้ยังคงไม่มีวันสิ้นสุด Infinity Strength นะคะ แต่ถามว่าเขาจะเลิกกับอีกฝ่ายหรือยังก็ยังไม่ได้เลิกนะ แต่พลังงานคือเขาเริ่มรู้สึกแบบ เบื่อหน่ายนะคะ ชีวิต บางคนก็ดื่มกินสุดฤทธิ์เลยนะคะ5ถ้วยบางคนหาทางออกกับความสัมพันธ์สามเศร้าเนี้ยโดยการที่ ไปดื่มเหล้าไปทำตัวสำมะเลเทเมาไปอยู่กับเพื่อน นะคะ กินเหล้าเมายาอะไรประมาณนี้หาทางออก เพราะเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ ใจหนึ่งเขาก็ยังรักคุณมากแต่อีกใจหนึ่งทางนู้นเขาก็ยังทิ้งไม่ได้ มันมีบางอย่างที่ยังผูกติดกันอยู่ นะคะ เหมือนบางคนเขายังไม่พร้อมในเรื่องการเงินการทองเหมือนเขาดูแลทั้งสองฝ่ายไม่ไหวด้วยในบางคนนะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนนี้เวลานี้นะ มันเป็นลักษณะความรู้สึกที่คนคนนี้อยากจะกลับมาเอาชนะใจคุณ6ไม้เท้าขยายกับ6ถ้วย แล้วก็มีโอกาสที่จะกลับมาจริงๆด้วยจะกลับมาทำให้มันดีขึ้นนะคะกองเนี้ย มีความเครียดมีความเสียใจมีความกังวล มีความรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันดีขึ้นกับความรักระหว่างคุณกับเขา นะคะอยากจะทำให้มันชัดเจนมากขึ้นกำลังพยายามเก็บหอมรอมริบกำลังพยายาม เก็บทุกสิ่งทุกอย่างเก็บความรู้สึกนะคะเขายังคงต้องการที่จะไปต่อกับคุณนะ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์คุณกับเขาถึงแม้ว่าคุณอาจจะอยากจบอยากจะเลิกอยากจะพังแต่เขายังคิดว่า มันยังไปต่อกันได้อะนะคะ Infinity คือมันไม่มีวันสิ้นสุดอะระหว่างความสัมพันธ์เนี้ยเขาเชื่อว่าความรักระหว่างคุณกับเขา มันเป็นความรักที่มันเหมือนพรหมลิขิต เป็นความรักที่มันดีฟ2ถ้วยกับ Six of Cups มาด้วยกันเนี่ย เป็นความรักที่ผูกพันกันทางจิตวิญญาณ นะคะ Hermit แต่เพียงแค่ว่าตอนนี้เวลาเนี้ยเขาขอเวลาอยู่กับตัวเองขอเวลาแก้ไขขอเวลาทบทวนเพื่อที่จะ หาทางออก ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่าเขาจะเอายังไงต่อจะแก้ไขสถานการณ์บุคคลที่3ยังไง นะคะ การที่เขานิ่งการที่เขาเงียบไม่ใช่ว่าไม่รักนะ พลังงานขึ้นมาคือเขารักคุณมาก ยังรักเหมือนเดิมเลยแล้วก็ยังผูกพันด้วยแต่เขาก็รู้ว่า เขาเป็นคนทำให้ทุกอย่างมันพังลง นะคะเพราะฉะนั้น คนคนนี้มีโอกาสกองนี้นะคะมีโอกาสมากๆที่ เขาจะกลับมาทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกลับไปมีความสุข นะคะกลับมาทำให้มันดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งกลับมาก่อร่างสร้างตัว จะกลับมาเอาชนะใจคุณอีกครั้งหนึ่งแต่ต้องรอเวลา นะคะ ต้องรอเวลาจนกว่าที่เขาจะเคลียร์กับอีกฝ่ายหนึ่งได้ นะคะ แล้วความรักของคุณมีโอกาสที่จะได้กลับมาเติมเต็มซึ่งกันและกัน กลับมามอบสิ่งดีๆให้กันและกันอีกครั้งหนึ่ง คือความรู้สึกของเขายังไม่เคยลืมภาพความทรงจำในอดีตอะ แล้วก็ยังมีความคิดถึงคุณเหมือนเขาไปเจออะไรมาจากบุคคลที่3แล้ว มันมีความแตกต่างจากคุณที่ ความรู้สึกมันไม่ได้อะ ความรู้สึกมันไม่ใช่ การเติมเต็ม การมีความสุข การอยู่ร่วมกันแล้วมีความสุขเหมือนเขาอยู่กับคุณแล้วเขามีความสุขมากกว่า อยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกว่ามัน fulfill มากกว่าในแง่ที่ว่า คุณคอยดูแลอาจจะเป็นคนที่คอยดูแลคอย support คอยช่วยเหลือคอยปลอบประโลมเขาอยู่ตลอดเวลามีทั้งความรัก มีทั้งความเอาใจใส่ที่มันทำให้เขาลืมคุณยาก จะทิ้งคุณเนี่ยไม่ต้องหวังเลยไม่ทิ้งแน่นอน นะคะเขารู้สึกว่าคุณกับเขาผูกพันกันด้วยจิตวิญญาณที่มัน deep มากกว่านั้นน่ะ นะคะแล้วก็สื่อสารถึงกันด้วยนะคุณกับเขาสื่อสารถึงกันได้นะคะมี soul connection กันเนาะเหมือนกับว่าถ้าเขาคิดถึงคุณนั่นหมายความว่าคุณก็คิดถึงเขาหรือถ้าคุณคิดถึงเขาเขาก็คิดถึงคุณอะไรประมาณเนี้ย นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะเหมือนตอนนี้เขากำลัง พาตัวเองไปอยู่ในจุดที่แบบหาทางออกอยู่แต่ยังหาทางออกไม่ได้ต้องให้เวลากับเขานิดนึงนี่ก็คือเป็นความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ นะคะก๊อฟจะไม่ได้เปิดไพ่ขยายอะไรทั้งสิ้นนะก๊อฟจะดูให้เท่านี้ประมาณนี้นะคะถ้าอยากรู้ ว่าใช่ไหมก็ลองไปเช็คดวงส่วนตัวได้นะคะ @lida_tarot เข้าไปเนาะประมาณนี้ค่ะขอบคุณนะคะฝาก Subscribe และแชร์ให้ก๊อฟด้วยนะคะสวัสดีค่ะ